สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ
แน่นอนว่าความสงบของหวังเยวียนได้รับรางวัลตอบแทน ตัวเลข 650,000 เหรียญภูตทองยังคงไม่เพิ่มขึ้น และไม่มีใครเต็มใจที่จะเสนอราคา ผ่านไป1 นาที องค์หญิงจิ๋วจิ๋วจึงกล่าวอย่างเสียใจว่า ดูเหมือนว่ากระสุนปืนใหญ่ทั้ง 12 นัดนี้ จะไม่มีเจ้าของในวันนี้ ข้าจะนับถอยหลัง 20 วินาทีสุดท้าย หากไม่มีใครเสนอราคา รายการประมูลนี้จะถูกนำขึ้นไปในการประมูลครั้งที่สอง หวางหยวนหันไปทางชิงหยาและถามด้วยเสียงต่ำ ต้องใช้เวลากี่วินาทีในการเสนอราคา ชิงหยาตอบว่า การเสนอราคาจะได้รับการประมวลผลทันทีค่ะ หวางหยวนพยักหน้าเล็กน้อย ดวงตาของเขาส่องประกายด้วยแสงอันชาญฉลาด และมองการไกล 5 4 3 2 1 เมื่อการนับถอยหลังเหลือเพียง2 วินาทีสุดท้าย หวางหยวนก็ตะโกนว่า ข้าเสนอราคา 655,000 เหรียญภูตทอง การเพิ่มราคาขั้นต่ำคือ 5,000 เหรียญภูตทอง เขาไม่ได้เสนอราคาในราคาเริ่มต้น แต่เป็นการเพิ่มเหรียญภูตทอง 5,000 เหรียญ ราคาถูกป้อนทันทีในวินาทีสุดท้าย ตัวเลขลวงตาจำนวน 650,000 ก็พุ่งขึ้นเป็น 655,000 ทันที หลังจากที่มันแข็งตัว ชิงยาปิดปากเล็กๆของนางด้วยความตกตะลึง จากนั้นนางจึงกล่าวชื่นชม อาจารย์หวาง ท่านยอดเยี่ยมจริงๆ หัวอุ๋ยเฮาเข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน ในวินาทีสุดท้าย ไม่ใช่แค่หวางหยวนเท่านั้นที่เสนอราคา แต่ผู้เสนออีกฝ่ายได้เสนอราคาเริ่มต้น ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ การเพิ่มราคาที่หวางหยวนได้เพิ่ม ในการเสนอราคาจึงมีผลชี้ขาด หวางหยวนยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า ข้าแค่ใช้ความรอบคอบเท่านั้นเอง โชคดีที่ข้าได้ชุดกระสุนปืนใหญ่วิญญาณหยุดนิ่งชุดนี้ ในราคาสูงกว่าราคาเริ่มต้น เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ชิงหยายิ้ม พร้อมกับแสดงความยินดีกับเขา นางเองก็ดูตื่นเต้นเช่นกัน โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ที่นางรับผิดชอบ ในการเป็นผู้ประมูลสินค้าประมูล2ชิ้นติดต่อกันได้สำเร็จ ไม่เพียงแต่นางจะได้รับค่าตอบแทนเท่านั้น แต่ยังช่วยให้คะแนนการประเมินของนางในสนามประมูล เพิ่มขึ้นมากอีกด้วย อย่างไรก็ตาม โรงเรียนซือไลเคอร์ไม่ได้เสนอราคาสำหรับรายการประมูล 5 ชิ้นถัดไป ซึ่งรวมถึงกระดูกแขนซ้าย กระดูกแขนขวา กระดูกขาขวา ชิ้นส่วนของโลหะหายาก และอาวุธวิญญาณระดับ 8 ระยะไกล สิ่งที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงคือ อาวุธวิญญาณระดับ 8 ระยะไกล ในฐานะอาวุธวิญญาณระดับ 8 ผู้ใช้ต้องอยู่ในระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ ซึ่งชื่อของมันคือปืนใหญ่ทลายสวรรค์ และมันยังมาจากจักรวรรดิสุริยันจันทรา ทว่ามันไม่ได้ถูกสร้างโดยหอหมิงเตอ แต่มันได้ถูกสร้างโดยวิศวกรวิญญาณระดับ 9 ปืนใหญ่ทลายสวรรค์อันทรงพลังนั้น คล้ายกับปืนใหญ่วิญญาณผนวกพลัง ที่เหอชัยโถใช้ แต่พลังของมันนั้นน่ากลัวยิ่งกว่า อีกทั้งยังสามารถใช้ได้เพียงวันละครั้งเท่านั้น ซึ่งพลังที่เต็มเปี่ยมของมันเทียบเท่ากับการระเบิดอย่างเต็มกำลัง จากอักขระพรหมยุทธ์ระดับ 95 เหตุผลเดียวที่มันถูกจัดเป็นอาวุธวิญญาณระดับ 8 ไม่ใช่อาวุธวิญญาณระดับ 9 นั้น เป็นเพราะมันทำจากวัสดุที่ด้อยกว่า ซึ่งสิ่งนี้จำกัดจำนวนครั้ง ที่สามารถใช้ปืนใหญ่ทลายสวรรค์ได้เพียงวันละครั้งเท่านั้น ขณะเดียวกัน มันต้องใช้เวลารวบรวมที่ยาวนาน และสามารถโจมตีเป้าหมายได้เพียงเป้าหมายเดียว ซึ่งการต่อสู้ระหว่างบุคคลระดับเดียวกัน มันค่อนข้างไร้ประโยชน์ ในคำกล่าวขององค์หญิงจิ๋วจิว มันเป็นอาวุธวิญญาณระดับ 8 ที่มีค่ายกลแกนหลักระดับ 9 ในท้ายที่สุด ปืนใหญ่ทลายสวรรค์นี้ ถูกซื้อโดยผู้ประมูลรายอื่น โดยราคาสูงถึง 7 ล้านเหรียญพูดทอง ไม่ใช่ว่าหวางเหวียนไม่อยากเคลื่อนไหว แต่โดยราคาที่แสดงไว้ เขาไม่กล้าออกตัวโดยไม่พิจารณาอย่างจริงจัง เพราะอำนาจของเขาในโรงเรียนนั้นมีจำกัด สำหรับนักเรียนแล้ว ไม่มีใครสามารถใช้ของสิ่งนี้ได้ และไม่มีใครสามารถจ่ายเงินซื้อมันได้มากขนาดนั้น ดังนั้นพวกเขาจึงทำได้เพียงแค่ชื่นชมมันเท่านั้น นอกเหนือจาก2รายการแรก รายการที่เหลือในการประมูลถูกขายในราคาที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากพวกเขาไม่ได้ตัดสินใจกับสิ่งของเหล่านี้เป็นพิเศษ พวกเขาจึงตัดสินใจอยู่เงียบๆ ผู้จัดประมูลชิงหย่าไม่ได้พูดกระตุ้นแต่อย่างใด นางทำเพียงแค่อธิบายหน้าที่ และความสามารถของแต่ละรายการประมูลอย่างยุติธรรม และเป็นกลาง องค์หญิงจิ๋วจิ๋วปรากฏตัวบนหน้าจอเป็นครั้งที่8 องค์หญิงตรัสด้วยรอยยิ้มว่า 2รายการต่อไปนี้ จะเป็นดาวเด่นของการประมูลในวันนี้ ข้าเชื่อว่าพวกท่านทุกคนจะต้องสนใจพวกมันอย่างแน่นอน ดังนั้นจงคว้าโอกาสนี้ไว้ ท่านอาจเห็นรายการเหล่านี้เพียงครั้งเดียว และท่านอาจไม่สามารถพบโอกาสที่จะเห็นรายการเหล่านี้ได้ เป็นครั้งที่2บนแผ่นดิน อย่างเช่นรายการประมูลที่8ของเรา แม้ว่ามันจะยังคงเป็นกระดูกวิญญาณ แต่มันแตกต่างออกไป เชิญรับชม แสงวาววับและเงาของกระดูกวิญญาณ ซึ่งขยายใหญ่สุดหลายครั้ง ก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอวิญญาณ กระดูกวิญญาณชิ้นนี้เป็นสีเขียวมรกตอย่างสมบูรณ์ รัศมีสีเขียวมรกตหมุนวน และสั่นไหวเป็นจังหวะ ราวกับว่ามันเต็มไปด้วยของเหลวสีเขียวมรกตอยู่ภายใน จากลักษณะภายนอกที่ปรากฏ ดูเหมือนจะเป็นกระดูกแขนซ้าย และบนกระดูกสีเขียวมรกต มีหมอกสีขาวจางๆเล็ดลอดออกมา เนื่องจากมันถูกขยายหลายครั้ง จึงทำให้ทุกคนรู้สึกได้ว่ามันเป็นสิ่งที่พิเศษมาก พื้นผิวของกระดูกสีเขียวหยกนี้ ดูเหมือนจะเป็นจุดที่มีผนึกแก้วขนาดเล็ก ใสราวกับอัญมณีล้ำค่าบางอย่าง ที่ถูกแกะสลักออกมา กระดูกวิญญาณชิ้นอื่นๆที่ปรากฏก่อนหน้านี้ ดูเลือนลางเมื่อเปรียบเทียบกับกระดูกชิ้นนี้ เห็นได้ชัดว่าพวกมันไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน แม้แต่กระดูกแขนซ้ายแสงทองของหวางตง ก็อาจไม่ทรงพลังเท่า เมื่อมองจากภายนอก เป็นไปได้อย่างไร สารเลว เสียงสองเสียงดังขึ้นพร้อมกัน ในหัวของหัวอีเฮา เสียงแรกเป็นของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิง และเสียงที่สองเป็นของจักรพรรดินีน้ำแข็ง หัวอีเฮาตกใจกับปฏิกิริยากระทันหันของพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปฏิกิริยาของจักรพรรดินีน้ำแข็ง เขาสัมผัสได้ถึงความโกรธของนาง มีอะไรเกิดขึ้นงั้นหรือ จักรพรรดินีน้ำแข็ง หัวอีเฮาถามอย่างรวดเร็ว จักรพรรดินีน้ำแข็งไม่ตอบอะไร หัวอีเฮารู้สึกว่าความโกรธของนางเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ในเวลานี้ เสียงอันมีเสน่ห์ขององค์หญิงจิ๋วจิ๋วก็ดังขึ้น ซึ่งเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ มันค่อนข้างต่ำและเร้าอารมณ์มากกว่าเล็กน้อย อีกทั้งเสน่ห์ในน้ำเสียงของนาง ก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน แขกผู้มีเกียรติ ข้ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้นำเสนอกระดูกวิญญาณนี้ ให้กับทุกท่าน ทุกท่านคงทราบดีว่าสำหรับวิญญาจารย์ สิ่งที่มีค่าที่สุดคือวงแหวนวิญญาณแสนปี หรือกระดูกวิญญาณแสนปี ซึ่งทั้งสองสิ่งนี้ยากมากที่จะปรากฏขึ้น พร้อมกันในการประมูล แม้แต่สนามประมูลแสงดาวของเราเอง สินค้าล้ำค่าดังกล่าวไม่เคยมีการดำรงอยู่สูงสุดมาก่อน แต่ไม่ว่าใครจะครอบครองสินค้าเหล่านี้ พวกเขาก็เลือกที่จะไม่ขายมัน แต่จะใช้มันสร้างขุมพลังระดับสูงสุด กระดูกที่อยู่ตรงหน้าทุกท่านเป็นกระดูกระดับสูงสุด ที่เคยปรากฏในสนามประมูลแสงดาวของเรา ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หลังจากที่เราได้มันมา เราก็วางแผนจะเก็บมันไว้ เดิมทีเราไม่ได้วางแผนที่จะนำมาประมูล เพราะมันมีค่าเกินไป และหาได้ยากมาก ข้าเชื่อว่าทุกท่านคงเห็นได้ว่า กระดูกวิญญาณนี้เป็นกระดูกประเภทน้ำแข็ง ก่อนที่ข้าจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อดีของมัน ข้าอยากแนะนำให้ทุกท่านรู้จักข้อเสียของมันเสียก่อน แขกผู้มีเกียรติบางท่านอาจสงสัยว่า ในฐานะผู้จัดประมูลเหตุใด เราจึงแนะนำข้อเสียของสินค้าก่อน เนื่องจากสนามประมูลแสงดาวให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์เหนือสิ่งอื่นใด ยิ่งไปกว่านั้น ข้อเสียของสินค้าชิ้นนี้ยังสามารถกล่าวได้ว่า เป็นจุดแข็งได้อีกด้วย ข้อเสียที่สำคัญที่สุดของกระดูกวิญญาณนี้คือ คุณสมบัติประเภทน้ำแข็ง ทุกท่านทราบดีว่า กระดูกวิญญาณส่วนใหญ่ไม่มีข้อกำหนดด้านคุณสมบัติ และส่วนใหญ่สามารถใช้โดยวิญญาจารย์ทุกสายได้ ซึ่งทักษะวิญญาณของพวกเขาจะเปลี่ยนไปตามวิญญาณยุทธ และสิ่งนี้ยังใช้ได้กับกระดูกวิญญาณแสนปี กระดูกวิญญาณประเภทนี้เป็นกระแสหลัก ในหมู่กระดูกวิญญาณ นอกเหนือจากกระดูกวิญญาณหลักเหล่านี้ ยังมีข้อยกเว้นพิเศษบางประการ กระดูกวิญญาณประเภทนี้มีความต้องการธาตุ ซึ่งวิญญาจารย์ที่ไม่ตรงตามข้อกำหนด คุณสมบัติเหล่านี้จะไม่สามารถหลอมรวมกับพวกมันได้ การฝึกหลอมรวมกับมันจะทำร้ายตัวเอง ซึ่งอาจถึงแก่ชีวิต และจาก 8 ชิ้นที่จัดประมูลในวันนี้ กระดูกชิ้นนี้เป็นหนึ่งในสินค้าดังกล่าว ดังนั้นข้อเสียประการแรกคือ ความต้องการธาตุมีเพียงวิญญาจารย์ประเภทน้ำแข็งเท่านั้น ที่สามารถใช้ได้ เมื่อการประมูลมาถึงรายการที่ 8 องค์หญิงจิ๋วจิ๋วก็เปล่งเสียง อธิบายมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด น้ำเสียงของนางสมบูรณ์แบบ ทั้งน้ำเสียงและระดับเสียงนั้นไพเราะอย่างยิ่ง แน่นอนว่าหลายคนถูกดึงดูดด้วยคำอธิบายขององค์หญิงเกี่ยวกับสินค้าชิ้นนี้ ความต้องการธาตุน้ำแข็งนั้น มีข้อจำกัดอย่างมากอยู่แล้ว ซึ่งสัดส่วนของวิญญาจารย์ทั้งหมดที่มีคุณสมบัติน้ำแข็งนั้น อาจน้อยกว่า1ส่วน ดังนั้นข้าต้องบอกว่า ถึงแม้กระดูกวิญญาณนั้นจะดี แต่มันก็ดีสำหรับผู้ที่สามารถเข้ากับมันได้เท่านั้น ข้อเสียที่สองของมันก็ชัดเจนเช่นกัน แต่ข้าเชื่อว่านี่เป็นหนึ่งในจุดแข็งของมันอย่างแท้จริง ทักษะวิญญาณของมันถูกตั้งค่าไว้ ซึ่งสนามประมูลแสงดาวได้เชิญผู้เชี่ยวชาญกระดูกวิญญาณหลายคน มาตรวจสอบ และเราได้ข้อสรุปว่า ทักษะวิญญาณของกระดูกวิญญาณชิ้นนี้ ถูกกำหนดไว้แล้ว ไม่ว่าวิญญาณยุทธของวิญญาจารย์ประเภทน้ำแข็ง ที่หลอมรวมเข้ากับมันจะเป็นอะไร ทักษะวิญญาณของมันก็จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ซึ่งสิ่งนี้เป็นข้อจำกัดอย่างมากสำหรับข้อเสียสุดท้ายนั่นคือ อายุของมัน จากการตรวจวิเคราะห์ของเรา อายุของกระดูกวิญญาณนี้ อยู่ระหว่าง 50,000 ถึง 70,000 ปี แน่นอนว่านี่เป็นหนึ่งในจุดแข็งของมัน แต่ในขณะเดียวกัน โปรดอย่าพยายามหลอมรวมเข้ากับมัน หากท่านไม่มีความสามารถมากพอ ไม่เช่นนั้นท่านอาจจะตายเพราะมันได้ และนี่คือข้อเสีย3ประการของมันค่ะ นี่เป็นข้อเสียจริงๆหรือ ความคิดของหวางเหวียนสามารถเห็นได้ชัด จากใบหน้าที่กระตุกของเขา ข้อเสียอะไรกัน เห็นได้ชัดว่าสิ่งนี้เป็นจุดแข็ง แม้ว่ามันจะเป็นความจริงที่ความต้องการธาตุของมันนั้น มีข้อจำกัดอย่างมาก แต่กระดูกวิญญาณทั้งหมดที่มีความต้องการธาตุนั้น มีพลังมากกว่ากระดูกที่ไม่มีข้อกำหนดเหล่านี้ เมื่อวิญญาจารย์หลอมรวมเข้ากับมัน ผลของมันก็จะยิ่งใหญ่กว่ากระดูก ที่ไม่มีข้อกำหนดด้านคุณสมบัติอย่างมหาศาล ตัวอย่างเช่น กระดูกแขนซ้ายแสงทองของหวางตง มีราคาสูงเพราะมันสามารถหลอมรวมได้กับวิญญาจารย์ประเภทแสงเท่านั้น หลังจากการหลอมรวม ผลของมันก็เหนือกว่ากระดูกวิญญาณทั่วไปเป็นอย่างมาก สำหรับจุดอ่อนประการที่สอง ความจริงที่ว่าทักษะวิญญาณของมัน ถูกตั้งค่าไว้เป็นข้อได้เปรียบอย่างมาก เพราะมีเพียงกระดูกวิญญาณที่ทรงพลังเป็นพิเศษเท่านั้น ที่จะสามารถกำหนดทักษะวิญญาณได้ สำหรับข้อเสียสุดท้าย อายุของกระดูกวิญญาณเคยเป็นข้อเสียตั้งแต่เมื่อไหร่ ด้วยประโยคเพียงไม่กี่ประโยคนี้ องค์หญิงจิ๋วจิ๋วก็สามารถอธิบายความแข็งแกร่ง ของกระดูกวิญญาณประเภทน้ำแข็งมรกตนี้ได้ทั้งหมด ภายใต้รูปลักษณ์ของการแสดงถึงข้อเสีย หลังจากที่พูดถึงข้อเสียแล้ว ตอนนี้เราจะพูดถึงข้อดีของมัน หลังจากการสนทนาเปลี่ยนไป น้ำเสียงขององค์หญิงเจียวจิวก็เต็มไปด้วยความจริงใจ ในฐานะผู้จัดประมูลหลัก แห่งสนามประมูลแสงดาว และในฐานะองค์หญิงแห่งราชวงศ์จักรวรรดิซิงหลัว ข้าขอพูดด้วยความสัตย์จริงว่า ทุกสิ่งที่ข้าพูดเป็นความจริง ประการแรก ข้าอยากจะบอกว่ากระดูกวิญญาณนี้ เป็นกระดูกที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็นมา ความหายากของมันสามารถเทียบได้กับกระดูกวิญญาณแสนปี เพราะมันไม่ได้มาจากอาณาจักรใดอาณาจักรหนึ่ง แต่มันมาจากแดนเหนือสุด ซึ่งเป็นพื้นที่ต้องห้ามสำหรับมนุษย์อย่างเรา อีกทั้งยังมาจากพื้นที่ใจกลางของแดนเหนือสุด เจ้าของกระดูกวิญญาณนี้เป็นสัตว์วิญญาณเหนือธรรมชาติ ของแดนเหนือสุดอันหนาวเหน็บ แมงป่องหยกน้ำแข็ง ช่วงเวลาที่องค์หญิงจิวจิวพูดสามคำว่า แมงป่องหยกน้ำแข็ง ทุกคนต่างก็จ้องมองไปที่หัวอีเฮาทุกคนดูประหลาดใจ เพราะพวกเขารู้ว่าวิญญาณยุทธที่สองของหัวอีเฮาคืออะไร แต่กลับไม่มีใครคิดว่ารายการที่ 8สำหรับการประมูลนี้จะเหมือนกับวิญญาณยุทธของหัวอีเฮาไม่ต้องสงสัยเลยว่า หากหัวอีเฮาได้รับกระดูกวิญญาณชิ้นนี้ เขาก็คือผู้ที่เหมาะสมที่สุด หัวอีเฮารู้สึกตกใจในทันที ไม่น่าแปลกใจเลยที่หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองจะรู้สึกตกใจ อีกทั้งจักรพรรดินีน้ำแข็ง ก็เต็มไปด้วยความโกรธ กระดูกแขนซ้ายนี้มาจากเผ่าพันธุ์ของนาง องค์หญิงจิวจิวตรัสต่อว่า แมงป่องหยกน้ำแข็ง อาจไม่ใช่ชื่อที่คุ้นเคยสำหรับทุกคนที่นี่ แต่ข้าเชื่อว่าทุกคนคงคุ้นเคยกับชื่ออื่นเป็นอย่างดี ผู้นำของแมงป่องหยกน้ำแข็งคือ ราชาแมงป่องหยกน้ำแข็ง หรือที่รู้จักกันในชื่อ จักรพรรดิแมงป่องหยกน้ำแข็ง ในบรรดา10สัตว์ร้าย มันอยู่ในอันดับที่ 8 สัตว์ร้ายใดที่สามารถเข้าสู่อันดับของ10สัตว์ร้ายได้ นั้นเป็นสัตว์ร้ายระดับสูง แม้ว่าเราจะไม่คำนึงถึงอายุของมัน แต่แมงป่องหยกน้ำแข็ง ก็จัดอยู่ในระดับสูงสุดในบรรดาสัตว์วิญญาณทั้งหมด กระดูกวิญญาณชิ้นนี้มาจากแมงป่องหยกน้ำแข็ง เนื่องจากแมงป่องหยกน้ำแข็ง มักอยู่รวมกันเป็นฝูง จึงเป็นเรื่องอัศจรรย์ที่ใครบางคน จะสามารถฆ่าแมงป่องหยกน้ำแข็งตัวหนึ่งได้ ซึ่งนี่ยากกว่าการฆ่าสัตว์วิญญาณแสนปีจากป่าใหญ่ชิงโต สิ่งที่ทำให้ความสำเร็จนี้ยากยิ่งขึ้นคือ การที่ผู้สังหารจะได้รับ กระดูกวิญญาณหลังจากฆ่าแมงป่องหยกน้ำแข็ง ตามบันทึกโบราณ พลังของน้ำแข็งถูกกำหนดโดยอุณหภูมิของมัน ยิ่งอุณหภูมิของน้ำแข็งต่ำเท่าไร ก็จะยิ่งน่ากลัวและรุนแรงขึ้นเท่านั้น ราชาแมงป่องหยกน้ำแข็ง ได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้ครอบครองน้ำแข็ง ที่มีอุณหภูมิต่ำที่สุดในโลก แม้ว่าสมาชิกในเผ่าจะไม่ได้โดดเด่นอย่างที่เป็นอยู่ แต่ก็มีไม่กี่คนที่สามารถเปรียบเทียบกับ พวกมันในดินแดนแห่งน้ำแข็งได้ ดังนั้นข้าอยากจะบอกพวกท่านทุกคนว่า เมื่อกระดูกแขนซ้ายนี้ถูกหลอมรวมเข้าไปแล้ว จะมีการเพิ่มคุณสมบัติของวิญญาณยุทธของวิญญาจารย์ประเภทน้ำแข็ง ไม่ว่าจะใช้ทักษะวิญญาณแบบใด อุณหภูมิก็จะต่ำกว่าที่เคยเป็นมาอย่างมาก โดยพื้นฐานแล้วจะเป็นประโยชน์หลัก ซึ่งเป็นการเพิ่มรอบทิศทาง ข้าคงไม่ได้พูดเกินจริงไปใช่หรือไม่ ว่านี่เป็นข้อได้เปรียบแรกของกระดูกวิญญาณแขนซ้ายแมงป่องหยกน้ำแข็ง ประการที่สองแมงป่องหยกน้ำแข็งนั้นทรงพลังเกินจะวัดได้ ตามธรรมชาติ หลังจากได้รับกระดูกแขนซ้ายนี้ ความแข็งแกร่งของแขนซ้ายของวิญญาจารย์จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ส่วนปริมาณที่เพิ่มขึ้นนั้นข้าไม่แน่ใจนัก สิ่งนี้สามารถทดสอบได้โดยแขกผู้มีเกียรติ และผู้มีเกียรติที่ได้มันไปเท่านั้น ต่อไปคือประโยชน์ประการที่ 3 ของการหลอมรวม กระดูกวิญญาณชิ้นนี้ เมื่อหลอมรวมแล้ว ทักษะที่เสริมความแข็งแกร่งของกระดูกวิญญาณนี้จะถูกครอบครองโดยวิญญาจารย์ด้วยข้าจะไม่พูดอ้อมค้อมอีกต่อไป ชื่อของทักษะนี้เรียกว่า ระเบิดน้ำแข็ง ข้าได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่า ทักษะที่เสริมความแข็งแกร่งคือจุดอ่อน และขาดการเปลี่ยนแปลง แต่ข้าต้องชี้แจงด้วยว่านี่เป็นข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเช่นกัน แม้แต่กับแมงป่องหยกน้ำแข็งเอง ทักษะนี้ถือได้ว่าเป็นทักษะศักดิ์สิทธิ์ ตราบใดที่มีน้ำแข็ง พลังของระเบิดน้ำแข็งก็จะยังคงอยู่ ข้าได้อธิบายข้อเสียและข้อดีหลักทั้งสามอย่างชัดเจนแล้ว วิญญาจารย์ธาตุน้ำแข็งจะไม่เสียใจอย่างแน่นอนที่ได้ครอบครองมัน ตอนนี้ข้าจะให้เวลาพวกท่านทั้งหมด 10 นาทีเพื่อชื่นชมมัน หลังจากพูดมาอย่างยาวนาน ทุกคนก็ตกตะลึงเมื่อเสียงขององค์หญิงจิวจิวหายไป มีเพียงหวางเหวียนเท่านั้นที่ยังคงมีสติ และสมาธิอยู่เต็มเปี่ยม เขารีบหันไปทางชิงยาและถามว่า ชิงยา ในบรรดาผู้เสนอราคา มีวิญญาจารย์ประเภทน้ำแข็งมากหรือไม่ ความอึดอัดปรากฏบนใบหน้าที่งดงามของชิงยาเล็กน้อย ทว่านางไม่ได้ปฏิเสธคำพูดของเขา และพยักหน้าเบาๆ ขออภัย นี่เป็นสิ่งจำเป็นที่สนามประมูลของเราต้องทำเช่นนี้ รายการสำหรับการประมูลในการประมูลระดับสูงนี้ เป็นสมบัติหายาก ดังนั้นแน่นอนว่าพวกมันจะได้รับการขายให้กับแขกผู้มีเกียรติที่ต้องการพวกมันมากที่สุด อันที่จริง 7 รายการแรกในการประมูลเป็นเหมือนรายการเรียกน้ำย่อย ในขณะที่2รายการสุดท้าย เป็นจานหลักของการประมูลครั้งนี้ แม้ว่าสนามประมูลของเราจะมีกลยุทธ์ของเราเอง แต่การแนะนำของจิวจิวก็ไม่ได้เกินจริง กระดูกวิญญาณนี้เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดอย่างแท้จริง หวางเหวียนพยักหน้าเล็กน้อย เขาหันไปทางฮั่วอีเฮาและหลิงลั่วเฉิน จากนั้นเขาก็พูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า มีกระดูกวิญญาณเพียงชิ้นเดียว หากพวกเจ้าสองคนสามารถตกลงกันได้ ข้าก็จะให้พวกเจ้าทั้งสองลองดูสักตั้ง แน่นอนว่าฮั่วอีเฮาและหลิงลั่วเฉินเข้าใจอย่างยิ่ง ว่าหวางเหวียนหมายถึงอะไร สำหรับกระดูกวิญญาณประเภทน้ำแข็งระดับสูงสุด มันไม่เกี่ยวกับเงินอีกต่อไป มันเป็นสิ่งที่เป็นที่ต้องการอย่างยิ่งแต่กลับหาได้ยาก ไม่ว่ามันจะมีกี่เหรียญพูดทอง มันก็เป็นเพียงตัวเลขหากไม่มีสิ่งที่ใครๆต้องการ
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ